เลื่อยน้ำมันกับเลื่อยแบตเนี่ยมันเทียบกันได้จริงๆเหรอครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดในมุมของผมนะที่มีทั้งเลื่อยยนต์แล้วก็เลื่อยแบตใช้งานอยู่นะครับก็คือถ้าเอาตามความเป็นจริงนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับอย่างเลื่อยยนต์นะครับเครื่องแรงใช้งานทั้งวันใช้งานหนักๆเนี่ยได้นะครับแต่ข้อเสียก็คือเสียงมันดังนะครับต้องเติมน้ำมันบางครั้งเนี่ยไม่ได้ใช้นานก็สตาร์ทติดยากนะครับอันนี้แหละเป็นข้อเสียของเขานะครับส่วนเลื่อยแบตนะครับข้อดีก็คือใช้งานง่ายนะครับเครื่องเงียบไม่ต้องเติมน้ำมันใช้ตอนไหนก็หยิบเอาไปใช้ได้เลย แต่ข้อเสียนะครับก็คือแบตเนี่ยอยู่ได้ไม่นานพอนะครับตัดไม้ท่อนประมาณเท่าแข้งเท่าขาเนี่ยสามชั่วโมงก็ไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็กำลังการตัดเนี่ยก็เทียบกับเลื่อยยนต์ไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะผมเนี่ยมีทั้งเลื่อยน้ำมันแล้วก็เลื่อยแบตนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ในวันนั้นๆนะครับว่าผมเนี่ยจะใช้แบบไหน ถ้าวันไหนผมต้องตัดไม้เยอะหรือว่าซอยไม้ผ่าไม้เนี่ยผมก็ต้องใช้เป็นเลื่อยยนต์อยู่แล้วนะครับถ้าวันไหนผมแค่จะตัดไม้เล็กๆน้อยๆที่มันมีปริมาณที่ไม่เยอะมาก หรือบากเสาตามกระท่อมอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็จะเลือกใช้เป็นเลื่อยยนต์แบตเตอรี่นะครับเพราะว่ามันสะดวกกว่า เราแค่เติมน้ำมันโซ่แล้วก็ชาร์จแบตให้เต็มเนี่ยเราก็หยิบเอาไปใช้งานได้เลยนะครับมันก็แล้วแต่จุดประสงค์การใช้งานของแต่ละคนนะครับว่าควรที่จะเลือกเลื่อยยนต์หรือว่าเลื่อยแบตนะครับก็ลองพิจารณาดูจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ